สวัสดีค่ะนักเรียนป .4 ทุกๆคนนะคะ วันนี้ มาเจอคุณครูอู่อีกแล้วในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เรามาเรียนต่อกันนะคะ จากชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ ที่เราเรียนมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นจุด เส้นตรง รังสี ส่วนของเส้นตรงนะคะ วันนี้ค่ะ เราเรียนในเรื่องของ ส่วนประกอบของมุมกันนะคะ อ้าวป้ายเราไปรู้จักกันเลยนะคะ มุมส่วนประกอบของมุมและการเรียกชื่อมุม นะคะ นักเรียนคะ ให้นักเรียนพับกระดาษ แล้วลากเส้นตามขอบกระดาษที่พับทำให้เกิดมุม ดังรูปนะคะ พับครั้งที่หนึ่ง พับครั้งที่สอง และก็หลังจากนั้นก็ขีดเส้นที่ขอบที่รอยพับ ก็จะได้มุมที่ต้องการ นะคะ กำหนดจุด A จุด B และจุด C ดังรูป ให้ลากเส้น B รังสี BA และรังสี BC เมื่อลากเส้นรังสีแล้วจะพบว่ารังสีทั้งสองเส้นนั้นมีจุดปลายจุดเดียวกันก็คือจุด B นะคะ รูปที่ได้เรียกว่ามุม ทวนอีกครั้งนะคะ เรากำหนดจุดให้ 3 จุดนะคะ ก็จะมี จุด A จุด C และจุด B นะคะ แล้วให้ ลากเส้น ส่วนของเส้นตรง โทษทีค่ะ ส่วนของรังสี BA และรังสี BC นะคะ เมื่อลากเส้นรังสีแล้วนะคะ ก็จะพบว่ารังสีทั้งสองเส้นนั้น มีจุดปลายจุดเดียวกันคือจุด B รูปที่ได้เรียกว่ามุม นะคะ เอาละค่ะ หรือสั้นๆง่ายๆก็คือ การจะเกิดมุมได้นั้นจะต้องมีรังสีสองเส้นที่มีจุดปลายเป็นจุดเดียวกัน ถ้าในรูปนี้นะคะ จุดปลายก็คือจุด B นั่นเองค่ะอ้าวเชิญดูในภาพต่อไปนะคะ เห็นไหมคะ สิ่งที่ครูพูดให้นักเรียนได้ ฟังก่อนหน้านี้นะคะ เห็นไหมคะรังสีสองเส้นที่มีจุดปลายเป็นจุดเดียวกันเรียกว่ามุม นะคะ รังสีสองเส้นนี้เรียกว่า แขนของมุม นะคะก็ จุดยอดมุม นะคะ จุดยอดมุมแขนของมุม นะคะจุดยอดมุมก็คือจุดปลายของรังสีนั่นเองนะคะ และจุดปลายที่เป็นจุดเดียวกันนี้เรียกว่าจุดยอดมุม จากรูปจุด O เป็นจุดปลายของ รังสี OT และรังสี ON จะได้ว่าจุด O เป็นจุดยอดมุม นะคะ รังสี OT และรังสี ON เป็นแขนของมุม เรียกมุมนี้ว่ามุม ชื่อว่ามุม TON เขียนแทนด้วย สัญลักษณ์ มุม TON หรืออีกหนึ่งอันนะคะโดยที่มีสามเหลี่ยม T มุม TON หรือมุม นะคะ NOT เขียนแทนด้วย สัญลักษณ์ของมุมโดยที่ สัญลักษณ์นั้นจะอยู่ที่ จุด ปลายนะคะหรือจุดยอดมุมก็คือจุด O นะคะ ที่จุด O หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นมุม NOT หรือนี่คือสัญลักษณ์ถ้าเราไม่เอามาไว้ ด้านบนนะคะก็มาไว้ตรงนี้ก็หรือเรียกอีกว่ามุม NOT นะคะ การเขียนชื่อมุมใช้พยัญชนะไทยหรือ อังกฤษพิมพ์ตัวใหญ่3ตัวโดยใช้ชื่อจุดยอดมุมอยู่ตรงกลางนะคะ สังเกตให้ดีนะคะในการเขียนสัญลักษณ์ จะเป็น อังกฤษก็ได้นะคะในของจุดหรือจะเป็น พยัญชนะ นะคะพยัญชนะไทยก็ได้ทั้งนั้นนะคะ เห็นไหมคะ ยากไหมคะ ในส่วนประกอบของมุม มุมจะประกอบไปด้วย 1 จุดยอดมุมนะคะหรือ ถ้าเป็นเส้นรังสีก็คือจุดปลายนักเรียนย้อนไปถึงในเรื่องของ เส้นรังสีนะคะ นี้ย้อนกลับมาดูในส่วนประกอบของมุม นะคะมุมประกอบไปด้วยรังสีสองเส้นนะคะที่มีจุดปลายเป็นจุดเดียวกันนะคะ ตรงนี้เราเรียกว่าจุดยอดมุมนะคะแล้วจากจุดยอดมุม ผ่านไปที่เส้นรังสีตรงนี้นะคะที่มีจุด ที่มี เส้นลูกศรเราเรียกว่าเป็นแขนของมุมค่ะมุมก็จะประกอบไปด้วยรังสีสองเส้นที่มีจุดปลายเป็นจุดเดียวกัน นะคะ เอาละค่ะ วันนี้ส่วนประกอบของมุมนะคะให้นักเรียนทบทวนเลยนะคะ ว่า มีอะไรบ้าง 1นะคะมีจุดยอดมุม 2มีแขนของมุมในแขนของมุมนั้น นะคะจะต้องเป็น ทั้งสองข้างนะคะ ถึงที่เราเรียกว่ารังสีสองเส้นนั่นเองนะคะที่มีจุดปลายเป็นจุดเดียวกัน เรียกว่ามุม นะคะหวังว่านักเรียน สิ่งที่ครูอธิบายที่ผ่านมานี้นะคะ นักเรียนคงจะ ทำความเข้าใจได้ ถ้าอย่างไรให้นักเรียน ไปเปิด ต่ออีกอันหนึ่งนะคะ ขอโทษค่ะต่ออีกในกรณีที่จุดยอดมุม เป็น ของมุมเพียงมุมเดียวการเรียกชื่อมุมอาจเรียกตามชื่อจุดยอดมุมนั้นเช่น มุม A B C มีจุด B เป็นจุดยอดมุมนะคะ อาจเรียกมุมนี้ว่า มุม B นะคะหรือเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์มุม B นะคะในกรณีที่จุดยอดมุม เป็นของมุมหลายมุมการเรียกชื่อมุมอาจ ใช้ตัวเลขกำกับ เพื่ออ้างถึงมุมที่ต้องการ เช่น B เป็นจุด ยอดมุมของมุม A B C นะคะ หรือ A B D เป็นมุมที่สองนะคะหรือมุม D B C นะคะ ดังนั้นมุม A B C อาจเรียกว่ามุมหนึ่งนะคะตามนี้นะคะ เขียนแทนด้วย มุมหนึ่งนะคะตามสัญลักษณ์ ต่อไปนะคะ มุม ABD อาจเรียกว่ามุม2เขียนแทนด้วย สัญลักษณ์ เลข2และก็ สัญลักษณ์ของมุม แต่ไม่นิยมใช้ตัวเลขกำกับเพื่ออ้างถึง มุม DBC นะคะเพราะในตรงนี้ มันจะเป็นมุมที่กว้างขึ้นมานะคะจะมีแค่มุมหนึ่งและมุมสองจริงๆแล้วมันจะมีอยู่3มุมแต่เราไม่ใช้อักษรแทนมุมนะคะเอาละค่ะ ไว้พบกันใหม่นะคะแล้วอย่าลืม นักเรียนขา ทำ แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่ม2ในหน้าที่46และ47แต่ถ้านักเรียนยังไม่เกิดความเข้าใจในส่วนประกอบของมุม นะคะให้นักเรียนไปดูในหนังสือ นะคะ คณิตศาสตร์ นะคะหนังสือเรียนเล่มนี้นะคะในหน้าที่209นะคะ เอาละค่ะ ในวันนี้ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะคะ ในหน้าที่เท่าไหร่คะครูทวนให้อีกทีหนึ่งในหน้าที่46ถึง47นะคะเป็นหนังสือแบบฝึกหัด คณิตศาสตร์เล่ม2ค่ะเอาละค่ะไว้พบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ